หนิงปณิตาแจงแทนสามีหลังคนจับผิดควงสาวอื่นบินฮ่องกงทำเอาชาวเน็ตทำการบ้านกันหนักมากค่ะหลังมีคนปล่อยคลิปพร้อมหย่อนคำใบ้สามีนางร้ายหน้าสวยควงสาวอื่นบินไปฮ่องกงซึ่งยังมีคนสนิทเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของจินจรินทร์ธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาว่าสายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใครต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหมจะบอกให้ว่า TG อะไรนั่งตรงไหนซึ่งหนิงปณิตาก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบคำถามแทนสามีว่าเขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วนไปกันหลายคนด้วยตั๋วเต็มไปกับกันคนละ flight หมดเลย partner เขาจองตั๋วให้ค่ะและในวันที่เราแย่ที่สุดหนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลยรักและศรัทธาหมดใจพร้อมอีโมจิหัวใจสีดำและสีขาว